สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเมย์มานอกรอบนะคะอีกแล้ว กับสายคล้องคอแบบไหมพรมนะคะ น่ารักน่ารักเลย อันนี้เป็นลายง่ายๆนะคะทำไม่นานแค่ X อย่างเดียว วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะ ก็คล้องเข้าไปสอดตรงรูตรงนี้เลยนะคะ สองข้าง ต่อไปเราก็ไม่ต้องกลัวแมสหลุดแล้วนะคะ นี่อีกอย่างลายน่ารักมากเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้ะ ไหมที่ใช้นะคะก็เป็นไหมสีพายนะคะ เข็มขนาดเบอร์ 3 มิลลิเมตร ที่ทำก็ง่ายมากเลยนะคะ ทำแบบนี้ม้วนเป็นวงกลม ทำ x โซ่ก่อนนะคะ 1 แล้วก็ x 6 1 2 3 4 5 6 ดึงนะคะ แล้วก็ สอดตรงนี้ปิดแถว อันนี้คือแถวที่1 แถวที่2ก็คือ โซ่1 x รวมกันทั้งหมด 12 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ปิดแถวนะคะ แถวที่2 แถวสุดท้ายโซ่1 x รวมกันเท่ากับ18นะคะ18ก็คือ ช่องแรกนะคะเป็น x เดียวๆช่องที่2เป็น x 2ครั้งในห่วงเดียวนะคะ3 4สลับกันนะคะ5 6 1 2 1 2เงี้ย7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18แล้วก็ปิด เราจะทำแบบนี้2อัน อันแรกให้เราตัดก่อน เดี๋ยวเรามาทำอันที่2กัน ทำเหมือนเดิม ตรงนี้เมย์ขอตัดข้ามเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอันอื่นเลย ฝั่งนี้นะคะพอเราทำเสร็จแล้วเราจะไม่ตัดนะ เราจะทำเป็นโซ่อีก10 3 4 5 6 7 8 9 10พอแค่นี้นะคะแล้วก็ทำอีก6 1 2 3 4 5 6ม้วนแบบเนี้ย1 2 3 4 4ครั้ง แล้วก็กลับมาลงที่ ช่องที่10เมื่อกี้นะคะ ดึงออกมาทำเป็น F นะคะ ค่อยๆทำ จะไล่ไปทีละ2ห่วง2ห่วงนะคะ จบอยู่ที่ห่วงสุดท้ายก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ยเป็นช่องวงกลม ส่วนตรงนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ พอได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มาร์กไว้ ทำโซ่อีก6 2 3 4 5 6 ทำเหมือนตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 แทงเข็มลง ปล่อยทีละ2ห่วงนะคะ ครบจบแล้ว ทำอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราก็จะมาเชื่อมกับอันที่เราตัดไว้เมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ตัดนะคะ เก็บรายละเอียดไหม แค่นี้ก็เสร็จแล้ว